สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมน็อต Channel สามคลิปติด ซึ่ง <coughs> ก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามาคือรองเท้าป้องกันนะ ส่วนความสามารถผมรู้แล้วแหละ แต่ค่อยไปดูในเกม อ๋อใช่ อีเวนต์ของ EI Remote ที่ 17 พร้อมกับจี้รองเท้านะ ระดับมาใหม่ <coughs> เมื่อในเทอของฉันเมื่อตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้าม 80 ยกเลิกพันทาง 2 ครั้ง และ เมื่อตกพื้นที่ของระยะไปยังพื้นที่ที่เลือกของฉัน 2 ครั้ง เมื่อตกพื้นที่ของฉันรับมาเบิล 80% ของค่าก่อสร้าง เหมาะกับ นาเดีย ซุปเปอร์เรน่า ใช่ เฟย์ใช่ เหมาะกับอีพวกดูดๆ แล้วก็กลับเมืองเชิญ อย่างเช่นอีนาเดีย อะไรพวกนั้นเป็นต้น ก็ ขอเวลาสักครู่ <laughs> อ่ะ แล้วผิดด้วย ก็ อีนี่ผมไม่หา หายาก สะสม นักบวชแห่งดวงดาวสีต่าง อ๋อ แห่งดวง นักบวชแห่งดวงดาว ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์วะ ใช่ ดวงจันทร์ แล้วก็มีแสงวิกตอรี่กับล้มละลาย เราต้องไปดูใช่ไหม อันที่จริงไปดูในหน้าประกาศก็ได้ แต่ขี้เกียจเลื่อนหา ขี้เกียจเข้าเอาง่ายๆอะ ล้มละลาย 70 ตัดการ์ด ป้องกัน 30 60 เรียกตัวคนที่อยู่เที่ยวรอบโลก เมื่ออัปเกรด แลนด์มาร์ค 70 สุ่ม 248 เมื่อติดตั้งหลุม 70 สุ่ม 248 เมื่อถึงแลนด์มาร์ค 50 ดูด 3 ช่อง หน้าหลังนะ ส่วนวิกก็เบิ้ล 28 ออกกรอบ 85 มุดหลุม 20 กลับเมือง มุดหลุม 20 กลับเมือง ชนะโบนัส 3 ครั้ง 90 ไปไหนก็ได้ 45 เลือกการ์ดดวง 1 จาก 2 ใบ 50 ยกเลิกค่าซื้อต่อและค่าผ่านทางคูณ 2 ค่า เมื่อถึงพื้นที่ทีม 20 เที่ยวรอบโลก ง่ายดีเนาะ ไม่มีอะไรเลยใช่ปะ ไม่น่ามี ก็ล็อกอินได้อีป๋องแป้งมา เดี๋ยวไปเล่นดีกว่า คลิปต่อไปแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆ มาลุ้นลูกบาศก์กันทุกคน ก็ 4 ชั่วโมง อย่าหวัง ก็ <coughs> อันเนี้ยผมว่าผมจะน่าจะสุ่มนะ เอาไปเล่นกับจีคอลได้ คนแนะ ค่อยพูดตอนท้ายคลิปแล้วกัน สุ่มให้ดูแม่งเลยแล้วกันนะ ทำไมไม่ออกเลยวะ โอ้ แต่นักบวชสีแดงอะออกยาก สุ่มให้เหลือสัก500แล้วกัน แล้วไปหาของฟรีเอา รับไม่ได้ขอ400 <gasps> มีโอกาสปิดเว้นไว้ งั้นหมดตัวเว้ยหมดตัว เพราะสีแดงมันออกยาก มาดูสิ ความหมดตัว เฮ้ยเหี้ยครบยังวะ ขาดดวงจันทร์กับ ดวงดาว ออกยากนะพวกมึงสองตัวเนี่ย ดวงจันทร์กับดวงดาว คะแนนลัคกี้เต็ม ตกใจหมดโน้ตที่เก็บเต็ม อัตราสุ่มไอเทม นี่มันมีอัตราการ drop ด้วยเหรอเนี่ย ค่อยสุ่มฟรีทีหลัง สุ่มเลยก็ได้อะ เอาละขอดูอัตราการ drop เลยนะ มี เกรด B น่าจะมีบอกวัตถุดิบในอีเวนต์เนาะ Legend นาน่า เท็ดดี้แบร์ โอกาส drop 0% มึงใส่มาทำเหี้ยอะไร ไปดู wallet แป๊บ ไม่ ลืมไปจะกินนม ขอเวลาสักครู่ คุยกับเพื่อน
เจ้านายเตรียมพร้อมแล้วเนี่ย
อ่ะละส่งต่อ เออนะ
เจ้านายรอก่อนแล้วกันนี่จะทำของให้นายรอ
เอาละ หมด ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
หมดแล้ว
<laughs> ฮ่าฮ่า